ห่านที่เหลือครับสองตัว พ่อแม่พี่น้องมัน แต่เรียบ เดี๋ยวจะลองปล่อยห่านดูนะครับสองตัวเล็กๆวันเวลาผ่านไปแวบ มาแล้วครับ นี้น่าจะเป็นตัว ตัวผู้ครับ น่าจะเป็นตัวผู้ น่าจะเป็นตัวเมีย เสียง เสียงร้องมันจะ มันจะแหบกว่าตัวผู้นะครับตัวผู้เสียงจะใหญ่ เฮ้ยอย่าไปกินถุง กินหญ้านู่น มาทางนี้มาทางนี้มามาทางนี้มา โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีมีแอบ แอบดุนะครับนี่แอบดุ ก็มาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับไม่มีอะไร อัปเดตลูกห่านครับโตแล้ว ส่วนไข่ที่เหลือ ไม่ดีสักแก่นเลยครับไข่ นี่ครับมันจะชอบกินหญ้า โอ้โห กับซวยกับซวยถอยหลังครับ นี่ครับมันชอบมันชอบกินหญ้านะครับห่าน ก็ เลี้ยง กึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ให้มันออกมา หายใจบ้างเนี่ยครับตัวผู้มันจะเหลืองๆครับตรง เสียงมันจะแหบๆหน่อยนึง เนี่ยตัวผู้อันนี้ตัวผู้ นี่ตัวเมีย ก็ขยายพันธุ์ต่อไป สังเกตว่า มันจะมีสีเหลืองๆตรงปากนะครับตัวผู้ เว้ยมาซับกันนะบ้า ขนมันจะสวยนะครับขนคอขนอะไร ละเอียดตัวเมียนะครับ ตัวเมีย นะครับตัวเมียตัวเมีย นี่ตัวผู้ครับ โอ้โหโอ้ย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  โอ้โหโหดจริงโหดจริงโหดจริงห่านครับห่านต่อยครับห่านต่อยห่านต่อย ห่านต่อย ห่านต่อยครับโอ้โหโดนชุลมุนกันไป โดน โคตรโหดเลยแม่ ห่านต่อยครับห่านต่อย ห่านสับนะครับ ต่อยกูเหรอฮะ ต่อยฮะนายต่อยเราเหรอ นายต่อยเราเหรอ ห่านต่อย ห่านต่อยครับห่านต่อยดีครับผมใส่กางเกง เกงหนาน่ะ กัดไม่ปล่อยแล้วครับเหมือนอัลเซเชียนเลย เฮ้ยอย่ามาใกล้มันหนา มันสับลงเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยมาอีกแล้ว โหดโหดเลย ระวังนะ เออ ยังโหดเลย น้ำเย็นอย่าเข้ามาใกล้นะ มาโคตรโหดเลยหาน่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วทางนี้มาทางนี้ ดูดูน้ำเย็นดูอย่าไปใกล้มันนะ ยังโหดเลย แทนหมาได้เลยเนี่ยมามาทางนี้ นี่ครับ ห่านพันบูลด็อกครับห่านพันบูลด็อก เอ้ยนะพิทบู ห่านพันพิทบูนะครับ นี่ครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วอีกแล้ว ห่านพันพิทบูนะครับ อ่า ก็ดูตลกตลกกันไปนะครับ สนุกสนุกกันไป <laughs> เราวันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ ลุงอาร์ต Channel แก้วแก้ว โอเคครับสวัสดีครับ